โอ้ยเจ๊ระวังตกระวังตก
เอ้ย สบายเนื้อสบายตัวจังเลยอ่ะ
สวัสดีพลพรรคกล่องทรงครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะโบโบ
แล้วก็กาโน่นะครับกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีว
ทีวี
ี หลังจากเราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งฤดูกาลนะครับในฤดูกาลปี 2011 ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเรื่องราวต่างๆมากมายที่เราอัปเดตกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
กับเทปก่อนๆที่ผ่านมานะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาผ่อนคลายกันสบายๆชิวๆกันไป
ค่ะ ชิวๆกันไป
กับเรื่องราวของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่เกิดขึ้นทั้งในสนาม
ค่ะ
แล้วก็ทั้งเรื่องราวทั่วไปของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ด
เกิดขึ้นในสนามนะคะ ในฤดูกาลที่ผ่านมา
แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของใบดงใบแดงใครโดนก่อนอันดับแรก
ค่ะ ไป ใช่
ประตูแรกที่ยิงในสนามเป็นใคร
คนที่ทำประตูได้เยอะที่สุดจะเป็นใคร
ใครที่แบบว่าชอบไปจับก้นนักฟุตบอลฝั่งตรงข้าม
<laughs> เยอะแยะมากมายได้ติดตามกันได้แน่นอนนะคะ
นี่
ในเทปนี้นั่นเอง
ซึ่งเรื่องราวของที่สุดที่เป็นที่สุดที่สุดที่สุดของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเจ๊
ใช่แล้วค่ะ จะที่สุดขนาดไหนนะคะ อยากชมกันแล้วละเซ
เรามีสกู๊ปมาให้พลพรรคของทรงได้ติดตามกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปชมกันเลยเจ๊ไปเลย
ไปชม
สวัสดีครับพลพรรคกวางซงกลับมากับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีในเทปนี้หลังจากได้ทราบถึงเรื่องราวต่างๆตลอดทั้งฤดูกาล 2011 กับเชียงรายยูไนเต็ด All Season รวมถึง 3 อันดับในแต่ละเทปของช่วงรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีที่พวกเราคัดสรรมาฝากพี่น้องกวางซงและวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับที่สุดของที่สุดกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งในสนาม นอกสนาม และเรื่องราวทั่วๆไปที่เป็นที่สุดของที่สุดกับสโมสร ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น ไปเริ่มติดตามกับ เชียงรายยูไนเต็ดที่สุดของที่สุดในสนามกันก่อนครับ เริ่มจาก ประตูแรกสุดของฤดูกาล 2011 ในศึกไทยพรีเมียร์ลีก 2011 นัดแรกที่ต้องออกไปเยือน TTM FC พิจิตรวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2011 ซึ่งนัดนี้ได้เกิดประตูแรกจากการทำประตูโดยการยิงจุดโทษของวสันต์นาทสันจากจังหวะที่กองหลังเจ้าบ้านทำฟาวล์ซึ่งเกมนี้ TTM พิจิตรเปิดบ้านชนะเราไป 3-1 ชนะนัดแรกในบ้าน เป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของศรีสะเกษเมืองไทย FC ในวันที่ 27 มีนาคม 2011 กับศึกไทยพรีเมียร์ลีก 2011 เริ่มครึ่งหลังมาไม่ถึงนาที วสันต์นาทสันกระชากบอลหลุดเข้าไปในเขตโทษก่อนโดนผู้เล่นของทีมเยือนเข้าประกบจนล้มลงนาทีที่ 47 วสันต์ลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษด้วยตัวเองผลสกอร์จบไปเชียงรายยูไนเต็ดชนะศรีสะเกษเมืองไทย FC ไป 1-0 ใบแดงแรกสุด ในนัดออกไปเยือนอาร์มี่ยูไนเต็ดนาทีที่ 73 ทีมกวางซงต้องมาเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนเมื่ออดิศักดิ์ศรีงามกองหลังทีมเชียงรายที่โดนใบเหลืองมาแล้วในครึ่งแรกเสียบหนักใส่ราฟาเอลบริเวณกลางสนามผู้ตัดสินประยูนวีระภูลจึงแจกใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปผลจบไปอาร์มี่เฉือนชนะเราไป 2-1 ยิงประตูได้มากที่สุด เมื่อครั้งที่ออกไปเยือนเอาชนะ SCG สมุทรสงคราม 4-1 โดยการทำประตูจากพานุพงษ์อารามวิโรจน์นาทีที่ 10 และ 19 ลีอัมตินชีเตสคูนาทีที่ 42 และวสันต์นาทสันในนาทีที่ 45 และนัดที่เปิดบ้านเชือดชลบุรี FC คารัง 4-3 จากการยิงลูกโทษของวสันต์นาทสันนาทีที่ 10 และการกระชากเข้าไปยิงของวสันต์นาทสันอีกเช่นเคยในนาทีที่ 59 ตวัดเต็มข้อยูเลียนซูซาดาซิวานาทีที่ 63 ซัดจ่อๆโดยสนองแชร์ประโคมในนาทีที่ 79 เสียประตูเยอะที่สุด การเสียประตูเยอะที่สุดเกิดขึ้นในนัดออกไปเยือนบุรีรัมย์ PEA ถึงบ้าน นัดนั้นพ่ายไปถึง 5-0 จากการทำประตูของโอบามาในนาทีที่ 13 ชาริฟไซนุยนาทีที่ 55 สุชาวนุชนุ่มในนาทีที่ 65 แฟรงค์โอเฮนซาในนาทีที่ 77 แฟรงค์อาเซียมปงนาทีที่ 89
โอ้ สดชื่นจังเลยอ่ะ
สบายมากๆเลยนะคะ ได้ล้างเท้าอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้ได้ผ่านกันไปแล้วนะคะ กับที่สุดในสนาม
ที่สุดที่เป็นที่สุดในสนามของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนี้คุณจะได้เห็นอะไรที่เป็นที่สุดที่สุดที่สุด
และตอนนี้เราก็มาที่สุดเหมือนกันเจ๊
อาใจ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 
สุดเลยทีเดียวนะครับสุดเท้าเลยทีเดียว
<laughs> สุดเท้าเลยได้สบายผ่อนคลายกันมากเลยวันนี้
ครับและต่อไปนะครับเราจะไปชมกันต่อ
ค่ะ
กับเรื่องราวของที่สุดที่สุดนะฮะเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลนี้ 2011 นะครับ
จะที่สุดขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่า
ไปเลยครับ
หลังจากที่ชมเรื่องราวที่เป็นที่สุดของที่สุดในสนามไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาต่อกับเรื่องราวทั่วๆไปของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของที่สุด เริ่มต้นจาก 3 อันดับผู้ชมเยอะที่สุด อันดับที่ 1 นัดบางกอกกลาส 8,300 คน อันดับที่ 2 นัดชลบุรี FC 7,200 คน และอันดับสุดท้าย นัดเมืองทองยูไนเต็ด 6,370 คน 3 อันดับผู้ชมน้อยที่สุด อันดับ 1 นัดศรีราชา 600 คน อันดับ 2 นัดราชนาวี 750 คน และอันดับที่ 3 นัดอาร์มี่ยูไนเต็ด 1,594 คน 3 อันดับนักเตะอายุมากที่สุด อันดับที่ 1 อันโตนิโอ คลาวดิโอ 38 ปี อันดับที่ 2 อาทิตย์ธนูสร 36 ปี และอันดับที่ 3 สนองชัยประโคมอายุ 35 ปี 2 อันดับนักเตะอายุน้อยที่สุด อันดับที่ 1 อานัทอินทชัย 21 ปี อันดับที่ 2 เลอันโดร อัสซัมเซาอายุ 25 ปี 5 อันดับนักเตะที่สูงที่สุด อันดับที่ 1 กิลสัน ดิแอส 191 เซนติเมตร อันดับที่ 2 เลโอติน และเอ็ดวาร์โด 190 เซนติเมตร อันดับที่ 3 อลอนโซ 183 เซนติเมตร อันดับที่ 4 พานุพงศ์ อารัมวิโรจน์ 182 เซนติเมตร และอันดับที่ 5 นรัตน์ มุนินนพมาศ และจักริดธรรมแสน 181 เซนติเมตร 3 นักเตะที่เตี้ยที่สุด วสันต์ นาทสัน รัฐพงษ์ อัธวงศ์ ธวัชชัย ทองหวด โดยมีความสูงเฉลี่ยเท่ากัน 168 เซนติเมตร 4 นักเตะที่อยู่กับทีมนานที่สุด ธวัชชัย ทองหวด อดิศักดิ์ ศรีงาม อานัท อินทชัย ฉัตรชัย นาควิจิตร สองนักเตะที่ทำหน้าที่กัปตันทีมบ่อยที่สุด วสันต์ นาทสัน และธีรศักดิ์ โพอ้น สถิติการยิงลูกโทษของบอยวสันต์ในไทยพรีเมียร์ลีกจำนวนทั้งหมดมากที่สุด 7 ประตู เลขที่ 1 3 ประตู เลขที่ 2 4 ประตู
เป็นยังไงกันบ้างคะได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าอะไรที่เป็นที่สุดของที่สุดทั้งในสนามแล้วก็ของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนั่นเอง
พวกเราสัญญานะครับว่าฤดูกาลหน้านะครับพวกเราจะนำเสนอให้กับพลพรรคหวังซงได้เต็มอิ่มกับเรื่องราวของที่สุดและที่สุดนะครับ
ใช่แล้วค่ะในฤดูกาลต่อไปนะคะยังไงก็ติดตามกันด้วยกันละกันกับรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนะคะ
และเราก็ได้ชมเรื่องราวต่างๆนะฮะของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะที่เป็นที่สุดที่สุดทั้งในสนามเจและก็เรื่องราวทั่วไปนะครับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสโมสรด้วย
ใช่แล้วค่ะถือว่าเดือนนี้นะคะได้เต็มอิ่มกันแบบที่สุดที่สุดกันเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็น top 3 top 3นะครับที่เราจัดมาของรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนะครับเรื่องราวต่างๆของสโมสรนะครับรวมถึงที่สุดที่สุดกับเทปนี่แหละ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอย่าลืมติดตามนะคะรูปแบบใหม่ของรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีของเรากันด้วยนะคะ
และขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่ติชมแนะนำมานะครับแล้วก็เขาเรียกว่าคอมเมนต์มาแสดงความเห็นต่างๆมากมาย
ใช่แล้วค่ะขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่พลาดไม่ได้เลย
ทำไมเจ๊เรื่องอะไรที่สุดอีกอะมีอีกเหรอ
ที่สุดมากค่ะพี่ต้องมาแถลงนะคะบอกทางคุณผู้ชมทุกท่านนะคะว่าเดือนต่อไปอาจจะไม่ได้เจอกับโบโบแล้วนะคะ
ฮะ จริงเหรอ
อันนี้คือเรื่องจริงโน่ใจเย็น
เฮ้ย
พี่เองเก็บไว้ในใจมาหลากหลายเดือนแล้ว พี่ต้องมาแถลงวันนี้
อย่าผิดคีย์อย่าผิดคีย์
<laughs> พี่ต้องมาแถลงวันนี้ก็คือว่าพี่อ่ะจำเป็นต้องไปเรียนต่อต่างประเทศโน่เอ้ย
เอาพี่ไม่บอกผมก่อนนะ
ก็พี่บอกแกวันนี้ไง
โอ้โห
รู้พร้อมกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ
เซอร์ไพรส์
โบโบต้องไปแถลงข่าวมาแถลงจุดนี้ต้องไปเรียนต่อต่างประเทศค่ะ
จะไปญี่ปุ่นที่ตามที่บอกเคยบอกไว้ใช่ไหม
เลบานอน
ฮะ
ต้องไปเลบานอนค่ะ ยังไม่พอยังไม่แค่นั้นป้าของโบโบให้ไปดูฟาร์มนกกระจอกเทศที่อุซเบกิสถานด้วย
โอ้โห
จำเป็นที่จะต้องไปอีกแล้ว
ครับ
ปิดท้ายต้องไปเก็บมะเขือส้มที่จังหวัดน่าน
ครับ
มันก็เลยมีภารกิจที่จะต้องทำไงน้อง
พี่ท่องเที่ยวสเปซสปะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือจะไปจริงๆใช่ไหมไม่ได้ล้อเล่นน้องใช่ไหม
ไปจริงๆ ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ
ไม่ได้ล้อเล่นคุณผู้ชมใช่ไหม
ไม่ได้ล้อเล่นค่ะต้องไปจริงๆค่ะ
โอ้นะครับตกใจนะเนี่ย
ก็ติดตามกันแล้วกันนะคะว่าต่อไปเนี่ยรูปแบบรายการของเราจะเป็นยังไงรับรองว่ามันกว่าเดิมแน่นอน
ต้องติดตามด้วยว่าใครจะมาแทนโบโบ
ใช่แล้วค่ะ
จะมีทายาทคนต่อไปหรือเปล่า
โอ้ว้าวอันนี้ต้องติดตามแล้วนะคะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับติดตามรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนะครับ
ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะกับ Fish Actuary Spa
นะครับอย่าลืมถ้ามาเชียงใหม่นะครับอยากจะที่สุดที่สุดนะครับของความผ่อนคลาย
ใช่แล้ว
สบายสบายเท้าอะไรอย่างนี้นะครับบรรยากาศก็ชิลเวอร์ผ่อนคลายที่สุดเลย
ใช่ ค่ะ
อย่าลืมมาที่เชียงใหม่นะครับกับ Fit Actuary Fit Therapy and Spa นะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะมีโอกาสไว้พบกันใหม่นะคุณผู้ชมนะ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เย้โอ้
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราแล้วก็ติดตามโบโบนะคะซึ่งมีภารกิจที่ต้องไปปฏิบัติจริงๆค่ะปี2ปีว่ากันไปนะคะและสำหรับรายการรูปแบบใหม่นะคะจะเป็นใครที่มาแทนโบโบนะคะยังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยส่วนใครที่คิดถึงโบโบนะคะก็ฝากด้วยค่ะรายการของเราสามารถย้อนกลับเข้าไปดูได้นะคะทาง YouTube นะคะเชียงรายยูไนเต็ดทีวีนั่นเองสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วหวังว่าเราคงได้เจอกันอีกนะคะบ๊ายบายรักเชียงรายยูไนเต็ดค่ะ